แม่โบคะอยากรู้ว่าต้องให้ลูกกินนมแม่ถึงกี่ปี และนมแม่หลัง 6 เดือนหรือว่าหลัง 1 ปีไปแล้ว ยังมีคุณค่ามีสารอาหารยังมีประโยชน์กับลูกน้อยเราไหมงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปคุยกันเรื่องนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมคลิปพร้อมกันนั้นนะคะ ใครที่มาดูใหม่นะรบกวนช่วยกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ที่เพจแม่โบวี่ Happy World ด้วยนะคะ ใครกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ คุณแม่ทั้งหลายสำหรับในวันนี้นะ ก็มาพบกับแม่โบอีกเช่นเคยนะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็สามารถพบกับแม่โบได้ที่เพจแม่โบวี่ Happy World ค่ะสำหรับวันนี้แม่โบมาตอบคำถามคุณแม่นะคะ ที่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ คุณแม่ถามว่าแม่โบคะอยากรู้ว่าต้องให้ลูกกินนมแม่ถึงกี่ปีนะสำหรับคำตอบนี้นะคะ แนะนำอย่างนี้นะคะว่าเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึง 6 เดือนเนี่ยให้ลูกกินนมแม่เพียงอย่างเดียว ไม่มีน้ำเปล่าไม่มีอาหารเสริมอะไรใด ๆนะคะ แต่เมื่อลูกอายุ 6 เดือนจนถึง 1 ปีนะคะ ให้ลูกกินนมแม่ ควบคู่ไปกับอาหารเสริมตามวัยของลูก ทีนี้จำนวนมื้ออาหารเสริมตามวัยของลูกนะคะ เมื่อลูกอายุ 6 เดือนนะให้กินอาหารเสริมตามวัย 1 มื้อ เมื่อลูกอายุครบ 8 เดือน ให้ลูกกินอาหารเสริมตามวัย 2 มื้อ เมื่อลูกอายุครบ 10 เดือนนะคะ ให้ลูกกินอาหารเสริมตามวัย 3 มื้อ ก็เมื่อลูกของคุณแม่นะ อายุครบ 1 ปี อาหาร 3 มื้อเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลัก นมแม่เนี่ยถือว่าเป็นอาหารเสริม มีนมแม่สามารถให้ลูกกินนมแม่ไปได้เรื่อยๆเลยนะ จนกว่าลูกเขาเนี่ยจะไม่ยอมกินนมแม่แล้ว หรือว่าจนกว่าน้ำนมแม่นะคะจะหมดไปจากเต้านมของแม่ ย้อนกลับมานะคะ ที่องค์การอนามัยโลกที่เขาแนะนำเนาะว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือน ให้ลูกกินนมแม่เพียงอย่างเดียว จากนั้นนะคะให้กินนมแม่ต่อเนื่องควบคู่ไปกับอาหารเสริมตามวัยของลูก ตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 2 ขวบนะ หรือให้นมแม่ได้นานกว่า 2 ขวบก็ได้ ซึ่งที่เขาแนะนำว่าควรที่จะให้ลูกกินนมแม่ไปจนถึงอายุ 2 ขวบ นั่นก็เป็นเพราะว่าในนมแม่นะคะเขาจะมีสารภูมิต้านทานโรคที่เราเรียกว่า SIGA ซึ่งเด็กนะเขาจะเริ่มสร้าง IgA ได้ตั้งแต่เขาอายุได้ประมาณ 4 เดือนเนาะแล้วเขาก็จะสร้างได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเขาอายุครบ 2 ปี นั่นจะเป็นเหตุผลที่ว่าควรที่จะให้ลูกกินนมแม่ยาวนานไปจนถึง 2 ปีเนาะถ้าเป็นไปได้นะ นมแม่มีคุณค่ามีสารอาหาร ไม่ว่าแม่จะให้นมแม่ไปยาวนานแค่ไหนก็ตาม หรือเอาง่ายๆก็คือนมแม่นะคะมีคุณค่ามีสารอาหาร มีสารภูมิต้านทานโรคนะคะ ทุกหยดหยาดเลยก็ว่าได้ค่ะว่าแม่จะให้นมแม่มายาวนานแค่ไหน สารอาหารที่มีอยู่ในน้ำนมแม่นะคะ ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม แล้วพิเศษกว่านั้นก็คือสารอาหารที่มีอยู่ในน้ำนมแม่นะคะ จะมีการปรับให้มีความเหมาะสมตามวัยของลูกน้อยค่ะ ตราบใดที่คุณแม่นะยังคงรับประทานอาหารคุณแม่ไม่มีสภาวะขาดสารอาหารนะคะ นมแม่ก็ยังคงมีคุณค่ามีสารอาหารเหมาะสมเพียงพอกับลูกค่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่านมแม่ที่อายุ 6 เดือน หรือว่านมแม่ที่อายุ 1 ปี นมแม่จะหมดคุณค่าหมดสารอาหาร หรือว่านมแม่ไม่ได้แตกต่างไปจากน้ำเปล่าแล้ว ความเชื่อเหล่านี้นะคะไม่เป็นความจริงเลยค่ะ เพราะว่านมแม่นะคะ มีคุณค่ามีสารอาหาร มีสารภูมิต้านทานทุกหยดหยาดค่ะสำหรับคำถามที่ว่าต้องให้ลูกกินนมแม่ถึงกี่ปีนะคะ คือจะบอกว่า ไม่มีเกณฑ์บ่งบอกตายตัวนะคะ ว่าควรที่จะหยุดให้ลูกกินนมแม่เมื่อไหร่ตอนไหนเนาะแต่จะเลิกดูดนมแม่เมื่อฟันแท้ลูกขึ้นเนาะก็ประมาณสัก 6-7 ปี และเหตุผลนะคะที่ควรจะให้ลูกกินนมแม่เนาะตั้งแต่ในวัยแรกเกิดจนถึงฟันแท้ลูกมาคือประมาณ 6-7 ปีนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าในวัยเด็กเนาะเขามักจะป่วยบ่อยนะคะ ถ้าลูกได้กินนมแม่นะในนมแม่เขาจะมีสารภูมิคุ้มกันเนาะก็จะทำให้ลูกนะคะมีภูมิต้านทานเนาะก็จะลดอาการป่วยของลูกได้ค่ะสุดท้ายนะคะก่อนที่จะจากกันนะคะ นมแม่เนาะมีสารอาหารมากถึง 212 ชนิด ในนมผงนะคะมีสารอาหารประมาณ 60 ชนิดเนาะคือนมผงเนี่ยกินแล้วก็คืออิ่มได้พลังงานนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ก็คือสารภูมิคุ้มกันเนาะซึ่งแน่นอนสารภูมิคุ้มกันนี้มีอยู่ในน้ำนมแม่เนาะก็คุ้มค่านะคะกับการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับลูกน้อยนะคะลดอาการป่วยให้กับลูกน้อยของเราเนาะ